นี่คือวัตถุมงคลรุ่นชาตกาลร้อยปี หรือรวยพันล้าน2เนื้อทองคำมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาดิโกครับ เหรียญจริงมีความสวยงามมากนะครับ รูปแบบการจัดสร้างเหมือนกับเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อรวย คือเหรียญรวยพันล้านปี 2555 ครับ นี่คือเหรียญมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาดิโก เนื้อทองคำน้ำหนัก 25 กรัม มูลค่าการจอง 60,000 บาทครับ ท่านจะได้รับเหรียญนี้ 1 เหรียญนะครับ และเหรียญแถม หัวเลดก็มีแบบนี้ครับ แบบเดียวกับรุ่นยอดนิยมคือรวยพันล้านเลย ไก่รวยพันล้านแบบเดียวกับเลดนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยที่มีความสวยงามที่สุดในปี 2564 เลยครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมติดตาม TikTok ธีรภัทรกุ้งนะครับ เราจะไปเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย ไปจองวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย วันไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะมาลงให้ดูติดตามกันนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook เพจรับเช่าหลวงพ่อรวยโดยกุ้งธีรภัทรฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยครับ